นี้ต้องบอกว่าพามาชมรถตู้ครอบครัวขนาดใหญ่ จะบอกว่า MPV จะบอกว่า VIP ก็ได้นะครับสำหรับ สอง คันที่อยู่ด้านข้างของผมทั้ง สอง คัน จาก สอง ค่ายครับ อย่าง Hyundai และก็ทาง Toyota ทำไมต้องเอา สอง รุ่นนี้มาเปรียบกันนะครับ มีในหลายข้อที่คล้ายกัน อย่างเช่นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่นั่งนะครับที่เป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง เป็นป้ายฟ้าเอาง่ายๆนะครับรยสองหลายท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับมีข้อเขาเรียกว่าแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของออปชันอะไรต่างๆ แต่ที่เอามาเปรียบเทียบกันเพราะเนื่องจาก สอง สาม ข้อที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้พบกับผมครับเป็นต่อ มงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าพามาชมรถตู้ครอบครัวขนาดใหญ่ จะบอกว่า MPV จะบอกว่า VIP ก็ได้นะครับสำหรับ สอง คันที่อยู่ด้านข้างของผมทั้ง สอง คัน จาก สอง ค่ายครับอย่าง Hyundai และก็ทาง Toyota ทำไมต้องเอา สอง รุ่นนี้มาเปรียบกันนะครับ มีในหลายข้อที่คล้ายกัน อย่างเช่นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ในเรื่องของที่นั่งนะครับที่เป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง เป็นป้ายฟ้าเอาง่ายๆนะครับรยสองหลายท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับมีข้อเขาเรียกว่าแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของออปชันอะไรต่างๆ แต่ที่เอามาเปรียบเทียบกันเพราะเนื่องจาก สอง สาม ข้อที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ ขวามือนะครับเป็น Toyota Majesty นะครับปี สองพันยี่สิบ สองจุดแปด Premium คันนี้ต้องบอกว่ารถปี สองพันยี่สิบ ใหม่แน่นอนนะฮะ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล ส่วนซ้ายมือของผมนะครับเป็น HYUNDAI H วัน นะครับ สองจุดห้า จะบอกว่า Deluxe Deluxe ก็แล้วแต่นะครับไม่รู้จะเรียกตัวไหนที่ส่วนใหญ่เขาเรียกเห็นเรียกกันทั้งสองอย่าง ผมเรียก Deluxe แล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ฟังแล้วผมฟังดูสบายสบายหูกว่านะครับในเรื่องของ คันนี้นะครับเป็นตัว Deluxe อย่างที่บอกก็แน่นอนฮะออปชันก็จะมีในเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้ามีกล้องรอบคันมี navigator ต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับหน้าใหม่นะครับ minor change เรียบร้อยสำหรับ Hyundai เองก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมาก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี้นะฮะมีตัว Staria ออกมานะฮะหรือว่า Grand Starlet ก็มีออกมาคู่กัน แต่ก็ต้องบอกว่าทั้งสองรุ่นนั้นนะฮะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง ซึ่งก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับตัวนั้นก็จะเอาไปเปรียบกับ Alphard Vellfire ก็ว่ากันไปสำหรับตัวนี้นะครับเอามาเทียบกันให้ชม เริ่มจากซ้ายมือนี่แหละนะครับจากคันนี้นะครับเป็น HYUNDAI H วัน อย่างที่บอกไปเป็นตัว Deluxe ก็ออปชั่นเล่าให้ฟังแล้วนะฮะสีพิเศษอีกแล้วครับคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับถ้าท่านผู้ชมมองถ้าดูในตอนกลางวันเนี่ยนะจะดูออกน้ำตาลสว่างๆเลยนะฮะแต่ถ้าจอดในที่ร่มหรือว่าแสงน้อยนะครับจะทำให้ดูมืดเหมือนสีดำผมชอบนะสีนี้ดูแปลกดีนะครับก่อนหน้านี้ Hyundai เคยทำสีน้ำตาลมาแต่เป็นน้ำตาลที่สว่างนะครับน้ำตาลโทนคล้ายๆกับ Pajero นะตัวนั้นนะครับแต่ทีเนี้ย Hyundai ทำสีนี้ผมชอบผมชอบนะครับ คันนี้นะครับอย่างที่บอกไปไมล์แค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลออปชั่นเต็มแน่นอนนะฮะเนื่องจากเป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับก็คืออาจะมี Touring นะมี Touring แล้วก็มีเจ้าตัว Elite แล้วก็จะมีตัว Deluxe นี่แหละนะครับก็ ป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะออปชั่นอย่างที่บอกไปมีครบแน่นอนเดี๋ยวพาดูรอบคันเดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ multi-reflector ไฟตัดมงตัดหมอกอะไรมีให้หมดนะครับกล้องอรอบคันก็มีมาให้นะครับเนี่ย มีม่านด้วยนะฮะด้านบนคันนี้ติดตั้ง rack หลังคาของทาทัมมาเรียกได้ว่าใหญ่แน่นอนนะฮะเต็มหลังคาเลยนะครับหลังคาฮุนไดหรือว่าหลังคารถทรงรถตู้แบบเนี้ยหลังคายาวอยู่แล้วนะครับ rack หลังคาก็ยาวไปอีกนะฮะเนี่ยใส่สัมภาระได้เยอะแน่นอนนะครับด้านหลังนะครับเจ้าตัวฮุนไดก็ ผมมองว่าทรงนี้นะครับเราเห็นคุณหน้าคุณตากันมาอยู่พอสมควรนะครับเรียบๆแบบนี้ฝาท้ายนะครับไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับแต่นิดเดียวนะครับก็มีความซอฟต์นี่เวลาขึ้นนะครับก็ถือว่า ไม่ได้หนักนะครับปิดง่ายนะครับผู้หญิงก็สามารถปิดได้ ด้านหลังนะครับสำหรับอย่างที่บอกไปว่าเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งแถวที่สี่เนี่ยนะแถวสุดท้ายของเขาจะเป็นลักษณะการพับเบาะที่ ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่เหมือนรถที่เป็นแบบ ใช้งานทั่วไปเพราะเขาจะพับแบบนี้นะครับแล้วเบาะ ที่นั่งนะฮะจะพับขึ้นมาแล้วตัวนี้จะเป็นตัวปรับเลื่อนนะครับนี่ฮะพับเลื่อนเข้าไปเพื่อใส่สัมภาระ ด้านหลังนะครับวางกระโปรงกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆก็ เป็นแนวตั้งอะไรอย่างนี้นะครับใส่ได้เยอะอยู่นะครับใส่ได้เยอะอยู่แต่ที่เห็นบ่อยก็อาจจะเอาเบาะแถวที่สามเนี่ยนะฮะอ๋อก็มีนะบางคนนะครับแต่เวลาที่เราไปตรวจต่อภาษีอะไรต่างๆก็ต้องเป็นตรงประเภทเขานะเป็นสิบเอ็ดที่นั่งสี่แถวแบบเดิมแบบนี้นะฮะถึงจะตรวจต่อภาษีผ่านนะแต่เห็นหลายท่านเอาไป ปรับเปลี่ยนเพื่อให้นั่งสบายขึ้นก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ ในเรื่องของห้องโดยสารนะอย่างที่บอกไปเป็นสี โทนสว่างนะสีเบจแบบนี้นะครับไปถึงหลังคาเลยนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างขึ้นนะครับเบาะ ทรงก็ด้านหน้านะต้องบอกว่าด้านหน้ากับแถวที่สองเนี่ยเป็นทรง butterfly เขาบอกเป็นทรงปีกผีเสื้อนะเดี๋ยวพาไปดูข้างข้างฝั่งเปิดประตูให้ดูอีกทีนึง ในเรื่องของช่องแอร์ก็จะเป็นสามตอนแบบนี้นะ ขนาบข้างสาม สามช่องแบบนี้นะครับยาวมาเลยมีจอทีวีให้ บน เพดานให้เรียบร้อยนะครับมีไฟที่ปรับสีอะไรต่างๆนะฮุนไดก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะฝาท้ายก็ไม่ได้ไม่ได้หนักนะครับไม่ได้หนักมากแต่ก็ ต้องต้องใช้แรงอยู่พอสมควรเพราะว่าดูขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องต้องจำเป็นแล้วแหละนะฮะ นะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเสาอากาศจะมาอยู่ตรงข้างหลังแบบนี้นะครับแต่ยังไม่ใช่แบบ ครีบฉลามนะก็ยังดูประมาณนี้ก็ถือว่าเข้ากับตัวรถนะครับมี scuff plate เข้าใส่มาให้เพิ่มเติมเป็น เอ็กซ์ วัน Series มานะครับโอเคประมาณนี้เนี่ยประตูสไลด์ก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับฮุนไดก็จะ soft ๆแบบนี้ โตโยต้าก็จะเร็วกว่านี้หน่อยนะครับแต่ก็ถือว่า เขาก็นะ ประมาณก็ลื่นดีนะครับลื่นลื่นดีไม่ได้ติดขัดอะไรนะนี่เบาะเห็นไหมครับหัวเบาะก็จะประมาณนี้ เบาะของเขานะแถวที่สองเนี่ยนะครับก็จะสามารถนั่งได้สามตอนนะฮะเบาะแค่นี้ก็พับขึ้นนะครับตรงแถวกลางเนี่ยพับลงนะครับ เป็นที่นั่งอีกที่หนึ่งหรือสองฝั่งนี้ก็จะมีที่วางแขนให้ด้วยนะครับหมายถึงที่วางแขนเฉพาะตรงนี้นะเพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็จะมีเป็นติดกับชิ้นนี้นะครับมีแค่ฝั่งเดียวฝั่งนู้นก็ถือว่านั่งสบายครับ นั่งได้อยู่พอสมควรนะครับด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากมีช่องเป่าจิงโจ้นิดหน่อยนะครับหัวเบาะขนาดใหญ่นะสำหรับเจ้าตัว H วัน ก็ ผู้ขับขี่เนี่ยก็แน่นอนนะลักษณะการนั่งอะไรต่างๆก็นั่งสบายไม่เหมือนคนขับรถ <laughs> นะครับภายในนี่เขาเล่นโทนคอนโซลเป็นสีดำนะตัด two-tone มาให้แบบนี้ นะครับมีมาให้หมด cruise control multifunction พวงมาลัยจอก็จะเป็นมี navigator มีอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ก็เป็นทรง ก้านตรงแบบนี้นะใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ จะมี พวกเนี่ยประตูสไลด์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไฟ dim อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับความสว่างหน้าจอ ไฟตัดมงตัดหมอกนะครับเนี่ยครับต่างๆมีมาให้เรียบร้อยก็ถือว่าใช้งานง่ายปุ่มต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะฮะ แอบมีลายไม้มาให้ด้วยนะนะครับนี่ฮะมีลายไม้มาประมาณนี้ด้วย อืมจริงๆฮุนไดเขาก็ทรงนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเดี๋ยวดูแบบสบายตาดี มีผ้าม่านนะครับมาให้รอบคัน นะครับสำหรับเจ้าตัวลืมเปิดฝากระโปรงให้ชมนิดหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเช่นเดียวกันแต่ในเรื่องของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ กับเจ้าตัว common rail บล็อกนี้นะครับก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับเพียงพอต่อการใช้งานกับที่นั่งขนาดนี้ นะครับแรงม้าขนาดนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันดีเซลก็ถือว่าเพียงพอแน่นอนนะฮะนี่ครับความสวยความเดิมของตัวรถนะครับนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะแบตเตอรี่อะไรต่างๆฝาครอบนะฮะพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับแน่นอนครับคันนี้เพิ่มเติมประกันชั้นหนึ่งยังเหลือถึงเดือนประมาณตุลาพฤศจิกายนนี่แหละนะครับถือว่า เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับไม่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะลืมพาดูเมื่อกี้แต่แจ้งไปแล้วแจ้งไปแล้วนะครับนี่ฮะน็อตไม่ขยับแน่นอนนะครับคันนี้สวยครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลยทีเดียว นะแจ้งราคาไปแล้วนะครับหนึ่งล้านสองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า HYUNDAI H วัน นะครับ คันนี้ ผ่านไป เดี๋ยวพามาชมอีกคันหนึ่งนะครับพระเอกของผมสุดหล่อของผมเลยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Majesty นะครับ สองจุดแปด Premium ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น รถ Big Size นะครับเป็นรถขนาดมหึมาเลยนะครับสำหรับ Toyota แน่นอนนะครับเป็นตัวใหญ่ฐานล้อกว้างขนาดนี้นะครับ หลายท่านก็กังวลในเรื่องของการจอดนะครับการใช้พื้นที่ผมว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักๆที่เจอกันในนะในในพันทิปบ้างนะในหลายคอมเมนต์อยู่พอสมควรกันในเรื่องของการจอดแล้วก็การใช้พื้นที่ในการใช้งาน นะครับบางคันไม่พ้นลงลงจอดรถเขาด้วยนะบางบางบางพื้นที่นะก็ถือว่าใหญ่ครับใหญ่แต่ก็เล็กกว่าเจ้าตัว Commuter อยู่นะ Commuter ก็จะสูงกว่านี้ประมาณสามสิบเซนแล้วก็ยาวกว่านี้ประมาณเจ็ดสิบเซนเพราะฉะนั้นเองก็ถือว่าย่อส่วนลงมาแล้วแหละนะครับแต่ฐานล้อประมาณเท่ากันหน้าตาบ่งบอกถึงความเป็นยุคใหม่นะครับเป็น Transformer เป็นรถที่ เขาเรียกว่าขับไปไหนนี่คือหน้าเกรงขามอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัว Majesty เนี่ยนะครับทั้งตัว Standard เองหรือว่าเจ้าตัว พรีเมียมหรือว่าตัว Grand ก็แล้วแต่เหมือนกันเลยนะนะครับหน้าตาภายนอกนี่แทบจะไม่ต่างเลยนะถ้าไม่ดูที่กล้องนะถ้าถ้าเป็นกล้องกล้องก็จะมีแค่สองรุ่นบนนะฮะก็คือพรีเมียมกับเจ้าตัว Grand เพราะฉะนั้นก็ถือว่า Toyota ทำได้ดีขับรุ่นไหนก็ ขับรุ่นรุ่นล้านเจ็ดก็เหมือนขับสองล้านกว่า เพราะฉะนั้นเองก็ดูดูพรีเมียมอยู่แล้วนะครับรอบกล้องรอบคันแบบนี้โอเคเดี๋ยวพาดูรอบคันหน่อยสีดำเนี่ยผมชอบนะครับเนื่องจากว่าเจ้า ตัวเจ้าตัว Majesty ด้านหลังเขาเป็นกระจกเชื่อมขนาดใหญ่นะครับบานใหญ่แบบนี้เนี่ยทำให้ดูมีความเขาเรียกว่าดู ทัศนวิสัยในการ นั่งโดยสารแล้วก็ในเรื่องของความหล่อความสวยนี่นะนะสีดำด้วยนะครับเคยได้คันหนึ่งนะสีขาวแต่ว่าพอเป็นสีดำแล้วดูเป็นชิ้นเดียวกันอยู่พอสมควรนะครับสวยเลยนะมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ เนี่ยผมชอบด้านหลังนะด้วยความที่เขาเป็นทรงบล็อกแบบนี้นะครับเวลาที่ ขับตามหลังเนี่ยผมขับตามตูดเนี่ยสวยมากนะครับแล้วไฟเบรกของเขาเนี่ยดวงขนาดใหญ่เลยนะครับอาจจะไม่ใช่ Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับแต่ก็ถือว่าให้ แอล อี ดี มาเต็มอยู่พอสมควรนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับ นี่นะ ผมจำไม่ได้ว่าทำไมยุคแรกๆผม เคยเห็นเขาเป็นประตูแมนนวลนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมติดมาหรือเปล่าถ้าติดเนี่ยอย่างสวยเลยนะเนี่ยอย่างอย่างเนียนเลยนะเนี่ยสวยมากนะครับ นะถ้าท่านใดทราบข้อมูลก็คอมเมนต์มาฝากกันด้วยนะครับ <laughs> เพราะไม่ค่อยมีให้มารีวิวบ่อยเท่าไหร่ อ่ะเอกลักษณ์ของเจ้าโตโยต้าทั้ง Fortuner Majesty Alphard Vellfire อะไรเดี๋ยวพับแบบนี้หมดเลยนะนะครับนอกจาก Prado นะที่เป็นพับไฟฟ้าแบบเรียบได้ก็ถือว่าพื้นที่ในการใช้งานใช้สอยต่างๆเนี่ยครับดูกว้างอยู่แล้วนะครับห้อยข้างแบบนี้วางของนะครับก็จะไม่ต้องไปทับเบาะนะครับวางแบบนี้ได้เลยแถวที่สามนะครับแถวที่สองกับแถวที่สามจะไม่มีเบาะแถวกลางนะครับเพราะฉะนั้นการนั่ง อะไรต่างๆก็จะกว้างนะก็จะกว้างก็จะดูนั่งสบายกว่าหน่อย นะครับด้านบน เพดานเนี่ยนะครับเป็นสี ออกขาวนะครับเป็นสีสีออกครีมขาวนะครับทำให้ดูสว่างอยู่พอสมควรนะครับช่องแอร์ก็จะขนาบข้างมีไฟส่องแผนที่อะไรต่างๆดูอ่านหนังสืออะไรต่างๆ ขนาบข้างไปเลยนะครับเนี่ยดูสวยงามอยู่พอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าเพราะตรงนี้จะมืดมืดหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดู ภายใน ห้องโดยสาร แถวที่สองที่เป็นไฮไลท์อย่างที่บอกรถครอบครัวต้องดูแถวที่สองนี่แหละ นี่นะครับความหล่อของเขานะครับก็คือเบาะนี่แหละนะเบาะทรง วี ไอ พี แบบนี้ โตโยต้าเขาเก่งอยู่แล้วเรื่องทำเบาะ วี ไอ พี ที่มีความหรูหรา มีความลงตัวนะครับในเรื่องของอ่าหัวเบาะอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นทรงจะบอกว่ามิกกี้เมาส์แบบใหม่ก็ได้นะยุคก่อนเขาจะออกบานๆหน่อยอันนี้จะ โอบหน่อยโอบศีรษะนิดนึงนะครับนั่งสบายเวลานั่งทางไกลนี่ดีเลยนะครับนวดได้ด้วยแล้วก็ปรับเลื่อนต่างๆเป็นไฟฟ้าไปแล้ว นะเบาะ <laughs> จะไปเทียบกับฮุนไดก็ก็นะคนละคนละเกรดกันอยู่นะก็ด้วยราคาด้วยแหละนะครับแต่ก็ให้ดูว่า ประมาณนี้นะครับนี่ฮะเบาะต่างๆก็ใช้งานได้ง่ายนะครับสีดำตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง ได้ด้วยนะครับปรับเอนตรงนี้ขึ้นแล้วก็สามารถที่นั่งเพิ่มที่นั่งได้ด้วยตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของที่เป็นแบบ soft นะ soft touch ด้วยนะครับ นี่นะครับเนี่ยนั่งสบายแล้วก็ การใช้งานเนี่ยมีปุ่มอะไรใช้งานต่างๆ ยู เอส บี เออผมลืมบอกไปว่ารุ่นนี้นะครับ ยู เอส บี เยอะมากนะครับแถวหน้าแถวกลางแถวหลังให้ด้วยนะครับถือว่านั่ง ได้อย่างใช้งานชาร์จอะไรได้อย่าง เยอะแยะเลยนะครับอืม นี่ภายใน ฝั่งผู้โดยสารนะครับเออฝั่งคนขับขี่นะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าไปแล้วนะครับส่วนผู้โดยสารด้านข้างจะเป็นเบาะปรับแมนนวลนะครับเนื่องจากว่าเบาะเขาจะเป็นต่อ สองตอนนะครับทำให้อันใหญ่เวลาปรับก็เลื่อนปรับได้สะดวกอยู่พอสมควรนะครับพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยทรงใหม่แล้วนะฮะ ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็พวงมาลัยมีหมดแล้ว multifunction อะไรต่างๆอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับปรับกงปรับกล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ หกหมื่น กิโลนะครับบอกไป หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล ออปชั่นนี้เรียกได้ว่า สุดแล้วนะครับ <laughs> สำหรับการใช้งานก็แตกต่างเพิ่มเติมมานิดหน่อยสำหรับเจ้าตัวแกรนละกันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ บอกไปแล้วนะว่าตัวนี้เป็น สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด Premium แน่นอนเครื่องยนต์ก็เป็น สองจุดแปด เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี นะครับ หนึ่ง จี ดี สองพันแปดร้อย ซีซี แต่แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ อาจจะดูน้อยกว่า Hyundai เมื่อสักครู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะแต่ผมมองว่า Toyota ก็ด้วยแรงบิดถึงถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยไอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะฮะ บิดได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่า อ่า body ขนาดนี้ไม่ต้องห่วงฮะไปได้ ทุกพื้นที่หรือว่าเต็มที่นั่งบนรถเนี่ยก็สามารถที่จะไปได้อย่างสบายอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ นะความเดิมความสวยแน่นอน <laughs> รถ แพงๆอย่างนี้นะต้องให้รายละเอียดในเรื่องของตำหนิต่างๆอยู่พอสมควรนะครับหลายท่านก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมขายอ่ะรถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละท่านนะนะผมมองว่าปัญหาหลักๆไม่ได้อยู่ที่ตัวรถหรอกครับเพราะผมเช็คดีแล้วล่ะก่อนก่อนจะซื้อแต่ละคันเช็คศูนย์เช็คประกันเช็ค ทุกอย่างนะครับเลขมงเลขไมล์แต่อาจจะด้วยเงื่อนไขของเจ้าของรถเองนะครับเอาเงินไปลงทุนนะครับผ่อนไม่ไหวหรือว่าไม่ได้ใช้งานอะไรต่างๆก็จะ แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเองรถไม่มีปัญหาในเรื่องของ การใช้งานแน่นอนนะครับ บอกราคากันอีกรอบนะครับบอกราคาแจ้งราคาไปหรือยังไม่แน่ใจแต่แจ้งราคาแล้วกันนะครับสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับสำหรับเจ้าตัวพรีเมียมนี้นะครับอย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับแน่นอนนะฮะว่าทำไมราคามันเอ้ยรถใหม่มันล้านเก้าเองอะไรต่างๆล้านแปดเก้าเก้าเองนะครับสอง สองล้านกว่าจะไปที่เจ้าตัวแกรนแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ demand supply แน่นอนนะครับเป็นเรื่องของความต้องการทางตลาดที่นะครับมีความต้องการสูงแต่ของไม่มีนะครับทำไมบอกว่าของไม่มีทั้งๆที่เป็นรถใหม่ถ้าท่านไปจองที่ศูนย์ตอนนี้ท่านไม่ได้รถนะครับเพราะว่าผมไปลองไปสอบถามดูแล้วก็คือเรื่องของอ่ารถเนี่ยนะครับไปจองไม่ได้ไม่รู้ว่าจะได้รถตอนไหนก็ทางโตโยต้าก็ไม่รับปากเพราะฉะนั้นเองก็ในตลาดมีน้อยแน่นอนนะครับไปหาดูได้นะครับแต่ความต้องการที่ลูกค้าหลายท่านอยากจะได้รถครอบครัวแบบนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเองราคาก็จะปรับตามความต้องการของตลาดนะครับโอเคเทียบราคากันสองคันนี้นะครับขวามือเป็น Toyota MAJESTY สองจุดแปด Premium ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับส่วนซ้ายมือของผมเป็น HYUNDAI H วัน นะครับ สองจุดห้า นะตัว Deluxe นะ Deluxe แล้วก็ตัวนี้เป็น ไมล์แค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับคันนี้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็จะสลับตัวเลขกันนิดหน่อยนะครับผมก็เริ่มงงๆหน่อยนะครับสองคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยแล้วกันนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ใครที่สนใจนะครับเงื่อนไขต่างๆในการออกรถนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้อาจจะไม่ใช่สองคันนี้ก็ได้นะครับสอบถามคันอื่นที่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีไหมนะครับหรือว่าสนใจคันไหนที่เคยเห็นก็สอบถามเข้ามาได้มีช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่ามีแอดมินนะฮะจะมานำเสนอ รถยนต์เข้าใหม่ในทุกๆวันนะครับมีการไลฟ์สดแล้วก็มีการนำเสนอรีวิวต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับทะยานไปสู่ สองแสน sub ด้วยกันวันนี้นะครับผมเป็นต่อขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ